ขี้โม่นะเนี่ยถึงขายของได้ดูไหมเนี่ย
เอ๊ะกวาดวิดีโอเลย
สุดท้าย เดี๋ยวได้ยัง อ่ะหนึ่งสองครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองติดเครื่องดูครับที่ทำสีไว้เครื่อง M1500 นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะใส่หัวเทียนกัน อันนี้เครื่องประกอบพวกไดชาร์จไดสตาร์ทไฟนะครับ เสียบสายหัวเทียนก่อนเนาะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ นี่ก็เปื้อนๆนะครับ แต่ก็เก่าๆครับสูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม นะครับ สูบสี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง M1500 นะครับเครื่อง M1500 จะใส่คอท่อไอดีเป็นฐานเล็กเป็น M1400 ครับ M1400 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อระบบคอยแบบต่อกันตรงๆนี้นะครับ แต่ได้ไอแบตผมอะ แบตมันลูกเล็กมันเริ่มจะเสื่อมแล้วมันจะนี่ยากนะครับ ใส่ขั้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกัน ใช้น้ำมันนะครับ นี่นะครับ ปั๊ม AC ก็ไม่ได้มีครับถอดขายลูกค้าแล้วนะครับ เราจะหยอด ตรงๆนี้นะครับ ลงไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยดีด้วย ไปแล้ว โอเคครับ ติดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องเงียบเลยนะครับ เงียบ ไม่มีควันนะครับ เย็นๆเลยนะครับ น้ำมันมันไม่พอ น้ำมันหมดในคาบูแล้วนะครับ หยอดน้ำมันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีปั๊ม AC นะเดี๋ยวติดใหม่ น้ำมันในนี้หมดแล้วนะครับ หมดเลยนะครับเมื่อกี้ดับน้ำมันหมดนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งตาแมวเลยนะ แป๊บหนึ่งเนาะ เครื่องนอกนะพี่ตัวนี้ไม่เคยแกะนะพวกฝาอะไรผมถอดแค่ไอดีเสียออกนะครับทำสี หยดน้ำมันไปก่อน ได้ประมาณครึ่งตาแมวแล้วเนาะ ครึ่งตาแมวมันก็จะตัดนะครับ เราลองติดเครื่องอีกรอบนะครับ อันนี้ โอเค ติดแล้วนะครับ ไม่วอดนะครับ ไฟวีนะครับไฟวิ่งถึงนี่นะครับ โอเคนะครับ